ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่กับเกมPyrolyzis ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไปแปลมามันแปลได้อย่างเงี้ย คือนั่นแหละ รู้สึกว่าตอนนี้เราต้องเอาอะไรไปเก็บนะครับนี่ ไปเก็บ ใครเคาะอะไรอ่ะ ฮัลโหลมีใครอยู่หน้าประตูเหรอ เดี๋ยวนะแล้วดูห้องนี้สิ ชีพหายแล้ววนลูปอีกแก อะไรอย่าพึ่งสิ ข่าวใหม่ครับ ข่าวฆาตกรรมชิบหายแล้วเอาละครับแล้วตอนนี้มีโทรศัพท์ดังนะ ฮัลโหลสวัสดีครับ เสียงร้องไห้วะ ใครเป็นหอบวะอ้าว วางสายทิ้งไปเลยมันหมายความว่าไง คอยจับประตูหรือว่าเคาะมาจากอันนั้น ประตูเหรอ ไม่มีอะไรสินะ
Now, most recently gaining more attention, the tragic death of Marcus Wyatt, father of two young girls and a boy.
ข่าวแน่ เลย
This happened just last night, presumably after midnight, since text messages show he was still alive by then. Police say due to the secluded setting of an alleyway on the corner of Pyro Street, there was a long period of time before the death was reported. The incident is currently under investigation and the suspect has not yet been found. Police say Wyatt suffered what seems to be a lethal axe strike to the chest. More on this tonight. Stay tuned.
จากข่าวนะครับน่าจะเป็นข่าวที่เราอ่านจากหนังสือพิมพ์นั้นนะครับก็คือมีพ่ออยู่คนหนึ่งนะครับตอนมืดว่าโดนฆ่าตอนมืดนะครับ มีคนถูกฆ่านะครับตอนมืดด้วยขวานตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะด้วยขวานนะครับให้กูทำอะไร รีโมทเหรอ Don't work ใช้ไม่ได้เหรอไปอีกห้องหนึ่งดิ เผื่อห้องนี้จะใช้ได้
Great day to go out in the sun.
ใช้ได้วะ
Perfect heat, don't you think?
Yeah, I like the heat as well. It's usually this time of year.
เหมือนว่าในวิทยุนะมันจะบอกว่าประมาณแบบบ้านไฟไหม้นะครับแล้ว ไอ้คนผู้ชายเนี่ยมันบอกว่ามันจะเรียกตำรวจให้นะครับ Oh shit What happened โออบ shit เกมนี้มันเงียบว่ะพวกเราอยู่ที่นี่แล้ว พ่อมึงตายแง้มทำเหี้ยอะไรเล่า อิว นี่คือกล้องนะครับ เฮ้ย เกมมันคุ้นๆว่ะ ในนี้มีกุญแจด้วยครับ ไม่ ออกไป กุญแจไขอะไรอ่ะ จาด ก็แดมฉันต้องการที่จะออกไปจากที่นี่ ก็มึงออกไปไม่ได้ไง นี่ไงที่ผมบอกว่ามันเหมือนขวานนะครับ อาจจะใช้นี่เพื่อเป็นแบบ พาฉันออกไปได้นะ ผ่านี่ปะ อ๋อ และเลือดอ๋อแบกกาด นี่ไงตามที่ข่าวมันบอก กุญแจ นี่ ตอนแรกประตูมันล็อกไง มานะ กูถือขวานอยู่นะ เฮ้ย นี่ไง บ้านไฟไหม้ เช็ดอ่ะบ้านไฟไหม้ no no way ปล่อยกูออกไปปล่อยกูออกไป ฉันมีทางออกแล้ว ทางไหนของมึงแล้วทางออกของมึงอะ โอเค หมาเหี้ยเอ้ย อะไรครับเนี่ย ว้าว What the fuck เอาละครับ เกมนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย ก็ประมาณนั้นแหละ ครับ ไปเถอะ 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 ไปสัตว์
Bye, have a great time.